ท่านจันทบูรณ์สุขอรุณ ผู้อำนวยการรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว เปิดเผยครับว่า หก เดือนแรกของปีนี้ครับ สามารถจำหน่ายไฟฟ้าได้ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ กิกะวัตต์ มูลค่า แปดจุดหนึ่ง ล้านล้านกีบ หรือประมาณ สิบสามจุดหก หมื่นล้านบาท ในขณะที่ หก เดือนของต้นปีที่ผ่านมา รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว ได้ซื้อพลังงานจากภายใน และนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสองจุดสามศูนย์ กิกะวัตต์ มูลค่า เก้า ล้านล้านกีบ หรือประมาณ สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง หมื่นล้านบาท โดยแยกเป็นการซื้อพลังงานภายในประเทศ หกพันหกร้อยเจ็ดจุดสี่เก้า กิกะวัตต์ นำเข้าพลังงานจากต่างประเทศประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์หก กิกะวัตต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ของแผน มูลค่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านกีบ หรือประมาณ สองจุดสาม พันล้านบาท โดยมีการซื้อไฟฟ้าจาก อี แกต จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิกะวัตต์ มูลค่า หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านล้านกีบ หรือประมาณ สองจุดหนึ่ง พันล้านบาท หากเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว การนำเข้าไฟฟ้าในปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มขึ้นมากกว่าแผนกำหนดถึง สองร้อยแปดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ไทยเทรดเซ็นเตอร์ เวียงจันทน์